แจ้งข่าวดีครม.อนุมัติของขวัญทั้งหมด สาม ชิ้นให้แก่ผู้สูงอายุ บ้านไหนมีผู้สูงอายุ คอมเมนต์ด่วนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสำหรับเมื่อวานนี้นะคะเป็นวันที่ สิบ ก็มีการประชุมครม.ค่ะได้มีการอนุมัตินะคะ เกี่ยวกับของขวัญนะคะทั้งหมด สาม ชิ้นด้วยกันให้กับผู้สูงอายุนะคะ บ้านไหนมีผู้สูงอายุ หรือว่าต้องดูแลผู้สูงอายุนะคะ คอมเมนต์รายงานตัวกันได้เลยนะคะ วันนี้มีข้อมูลดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะสำหรับผู้สูงอายุก็เตรียมเฮกันทั่วประเทศได้เลยนะคะ แต่ก่อนไปรับชมรายละเอียดนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกบุ๋มฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนรับชมคลิปทุกๆวัน และถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อผู้สูงอายุช่วยกดแชร์ออกไปให้บุ๋มด้วยนะคะ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลจากเพจนางสาวไตรสุรีเขาเป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้เปิดเผยเอาไว้เมื่อวานนะคะว่าว่านายสาธิตปิตุเตชะนะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขและก็ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขได้เข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะ เพื่อประชาสัมพันธ์นโยบายของขวัญผู้สูงอายุแห่งชาติปี สองห้าหกห้า สาธารณสุขห่วงใยมอบของขวัญผู้สูงอายุในวันผู้สูงอายุแห่งชาติประจำปี สองห้าหกห้า โดยมีการสาธิตการคัดกรองความเสื่อมของร่างกายทั้งสามด้านนะคะ ก็จะได้แก่ด้านที่หนึ่งนะคะ คือภาวะโภชนาการ ด้านที่สอง การเคลื่อนไหวของร่างกาย และสุขภาพช่องปากพร้อมโปรแกรมชะลอความเสื่อมของร่างกายให้กับผู้สูงอายุนะคะ และการมอบผ้าอ้อมผู้ใหญ่และแผ่นรองซับแก่ญาติผู้สูงอายุที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนั่นเองนะคะ โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าประเทศไทยกำลังจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ ซึ่งรัฐบาลมีความห่วงใยสุขภาพของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุของผู้สูงอายุในวันผู้สูงอายุแห่งชาติ ประจำปี สองห้าหกห้า นี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลคุณภาพของผู้สูงอายุให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ดูแลตนเองได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน โดยขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการดูแลให้ครอบคลุม เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายและเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้กลไกมีการส่วนร่วมของทุกภาค ทั้งนี้นะคะ นายกรัฐมนตรีก็ได้มอบผ้าอ้อมผู้ใหญ่ ซึ่งเป็นตัวอย่างของขวัญชิ้นที่สาม สิทธิประโยชน์ของผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางให้แก่นางสาวคณิษฐานัดกระจ่างนะคะ ญาติของผู้ป่วยติดเตียงด้วยนะคะ นางสาวไตรสุรีได้กล่าวเพิ่มเติมอีกนะคะ ว่ารัฐบาลมุ่งเน้นการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุให้มีสุขภาวะ และคุณภาพชีวิตที่ดีภายใต้สิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมเพื่อให้ผู้สูงวัยเป็นหลักชัยของสังคม จึงมีการมอบของขวัญผู้สูงอายุในวันผู้สูงอายุแห่งชาติประจำปี สองห้า หกห้า เพื่อให้ผู้สูงอายุกว่า สิบ ล้านคนได้รับการดูแลสุขภาพอย่างครบวงจรตั้งแต่การคัดกรองความชะลอความเสื่อม และการดูแลในภาวะพึ่งพิงด้วยของขวัญสามชิ้นในระบบบริการสุขภาพนะคะ ก็จะได้แก่หนึ่งเลยเนี่ยก็จะเป็นการคัดกรองความเสื่อมสภาพ โดยมุ่งเน้น สาม เรื่องที่สำคัญนะคะ ได้แก่ภาวะโภชนาการ การเคลื่อนไหวของร่างกาย และสุขภาพช่องปาก ดำเนินการคัดกรองโดยบุคลากรสาธารณสุขในพื้นที่เพื่อให้ผู้สูงอายุที่เริ่มมีความเสื่อมได้รับการบริการด้านสุขภาพอย่างทันท่วงทีครอบคลุมผู้สูงอายุกว่า สิบ ล้านรายนะคะ สอง ค่ะ เป็นโปรแกรมชะลอความเสื่อมของร่างกายเพื่อป้องกันการเข้าสู่ภาวะพึ่งพิงของผู้สูงอายุ ดำเนินการโดยหมอคนที่หนึ่งและหมอคนที่สองนะคะ ในระบบสุขภาพปฐมภูมิ โดยหมอคนที่หนึ่งเนี่ยทำการวางแผนโปรแกรมสาธิตวิธีการและให้การดูแลสุขภาพเบื้องต้น และให้การดูแลรักษาเบื้องต้นในขณะที่หมอคนที่หนึ่งเนี่ยทำหน้าที่เยี่ยมบ้านและเสริมพลังผู้สูงอายุและญาติให้ดำเนินกิจกรรม โดยโปรแกรมที่วางแผนไว้ครอบคลุมผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยงกว่า หนึ่ง ล้านคนนะคะ ส่วนของขวัญชิ้นที่สามนะคะ ก็คือการสนับสนุนการเข้าถึงสิทธิประโยชน์ของผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงโดยบริบาลผู้สูงอายุ ของขวัญชิ้นที่สามนะคะ ก็จะเป็นการสนับสนุนการเข้าถึงสิทธิประโยชน์ของผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงโดยบริบาลผู้สูงอายุในระบบการดูแลผู้สูงอายุระยะยาวนะคะ หรือว่า long term care นั่นเองค่ะ ก็จะได้แก่การจัดการดูแลผู้สูงอายุ Care Manager นะคะจำนวน หนึ่งหมื่นหกพัน คนค่ะ และผู้และผู้ดูแลผู้สูงอายุนะคะ ก็คือจำนวน หนึ่งแสน คนกันเลยทีเดียวนะคะ ตลอดจนสนับสนุนวัสดุทางการแพทย์ที่สำคัญนะคะ ก็จะได้แก่ผ้าอ้อมผู้ใหญ่แล้วก็แผ่นรองซับสำหรับผู้ที่เป็นผู้สูงอายุติดเตียง เพื่อป้องกันการเกิดแผลกดทับ ซึ่งนำไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่แย่ลงนั่นเองค่ะ รวมทั้งสนับสนุนให้บุคคลในครอบครัวมีสมรรถนะในการบริบาลในครอบครัวนะคะ ครอบคลุมผู้สูงอายุกลุ่มติดบ้านและติดเตียงกว่า ห้าแสน คนกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ขอบคุณโครงการดีๆนะคะ จากรัฐบาลที่มอบให้แก่ผู้สูงอายุด้วยนะคะ ใครที่เป็นผู้สูงอายุนะคะ ก็เตรียมรับการช่วยเหลือกันได้เลยนะคะ และสำหรับผู้สูงอายุท่านใดนะคะ ต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะคะ ว่าท่านต้องการความช่วยเหลือในด้านใดจากทางรัฐบาลบ้างนะคะ เพื่อเป็นข้อมูลในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจบเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าสงสัยอยากสอบถาม ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ